สวัสดีครับ ผมนายฐิติมันต์ พรหมเมตตา นักกีฬาแบดมินตันโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ มีความภูมิใจนำเสนอแท็กติกเล็กๆน้อยๆสำหรับนักแบดมินตันชนบทที่ไม่มีคอร์ตมาตรฐาน ไม่มีอุปกรณ์มาตรฐาน แต่สามารถที่จะชนะการแข่งขันได้ เชิญชมครับ อันดับแรกการยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งจะเน้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆก่อน แล้วจึงยืดกล้ามเนื้อมัดที่ใช้เฉพาะกีฬาเป็นขั้นต่อไปครับ ลำดับต่อไปเป็นการอบอุ่นร่างกายด้วยการสร้างความแข็งแรงของขาครับ เป็นการฝึกโดยใช้เส้นสนามเป็นองค์ประกอบครับ และต่อไปเป็นการใช้ลูกขนไก่เก่าๆใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบ และต่อไปครับ การสร้างความแข็งแรงของข้อมือด้วยการหมุนไม้ไผ่ผูกขวดน้ำครับ ถือเป็นการใช้ภูมิปัญญาที่ผมได้รับการฝึกสอนจากคุณพ่อ ซึ่งท่านเป็นโค้ชของผมเองครับ โดยขวดน้ำสามารถใช้ได้หลายๆขนาดที่เหมาะสมกับนักกีฬาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับ สุดท้ายครับ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่สร้างความแข็งแรงของลำตัวหลังสำหรับนักกีฬาแบดมินตัน ซึ่งจะทำให้การตีลูกโอเวอร์เฮดมีประสิทธิภาพ และผู้มีอาการปวดหลังปวดเอวสามารถใช้ได้ดีครับ หวังว่าแท็กติกเล็กๆน้อยๆที่ผมนำเสนอจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ท่านสามารถปรับใช้ตามความเหมาะสม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ